สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View นะคะ คราวก่อนที่เราไปทริปสวิสอิตาลี
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่จะเดินทางไปที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็อิตาลีค่ะ
มีหลายคนขอมาว่ามาสุวรรณภูมิเดินไปถ่ายประติมากรรมกวนเกษียรสมุทรทำไมถึงไม่เล่าใช่ไหม
เราก็จะเจอกับสิ่งนี้เลยนั่นก็คือการกวนเกษียรสมุทรนั่นเองเรื่องนี้เดี๋ยวไว้วันหลังเราจะเล่าอย่างละเอียดอีกทีนึงนะคะวันนี้ขอตัวเดินทางไปเล่าอะไรเกี่ยวกับยุโรปยุโรปก่อนแล้วกันนะคะ
ดังนั้นวันนี้วิวก็เลยลงทุนเดินทางไปต่างประเทศเพื่อที่จะผ่านพิธีการตรวจคนออกจากเมืองแล้วก็ไปเล่าเรื่องนั้นที่ประติมากรรมกวนเกษียรสมุทรเลยค่ะพร้อมแล้วไปฟังกันเลย ตามคำเรียกร้องนะคะด้านหลังที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือประติมากรรมกวนเกษียรสมุทรใช่ไหมซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นทำไมเขาจะต้องมากวนเกษียรสมุทรกันนะนะ เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อพระอินทร์ดันไปพลาดทำตัวไม่น่ารักเท่าไหร่กับฤาษีทุรวาสนะนะซึ่งถือว่าเป็นฤาษีที่ น่ากลัวชอบสาปชาวบ้านชาวช่องเขาพระอินทร์ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นค่ะโดนสาปทำให้มีพลังลดน้อยลงเยอะมาก
เชื่อว่าเดี๋ยวหลายคนก็จะสงสัยอีกนะคะว่าพระอินทร์ไปทำอะไรให้พระฤาษีทุรวาสไม่พอใจถึงขั้นสาปให้พ่ายแพ้แก่เหล่าอสูรนะคะบอกเลยค่ะว่าเรื่องราวเนี่ยไม่มีอะไรเลยก็แค่พระฤาษีเนี่ยดันไปได้ดอกไม้สักการะมาจากนางอัปสรนางนึงเสร็จแล้วพระฤาษีก็รู้สึกว่าเออถ้าฉันเอาพวงมาลัยดอกไม้มาคล้องคอเนี่ยนะมันก็จะดูไม่เหมาะสมไม่เท่อะไรเท่าไหร่สำหรับฉันที่เป็นนักบวชดังนั้นนะคะพระฤาษีก็เลยถือดอกไม้ลอยไปลอยมาแล้วก็พบว่าอ่ะเจอพระอินทร์พอดีเลยดอกไม้นี่อาจจะเหมาะกับพระอินทร์มากกว่าก็เลยเอาดอกไม้เนี่ยถวายให้แก่พระอินทร์ไปซึ่งเผอิญว่าไอ้ดอกไม้เนี่ยเป็นดอกไม้พิเศษเป็นดอกไม้สวรรค์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมีกลิ่นแรงมากแล้วพระอินทร์เนี่ยนะคะก็รับไปก็เอาไปวางอยู่บนหัวช้างเอราวัณซึ่งช้างเอราวัณเนี่ยพอได้กลิ่นดอกไม้ก็เกิดการตกมันหนักมากแบบว่ากลิ่นดอกไม้ไปกระตุ้นต่อมอะไรสักอย่างของช้างทำให้ช้างรู้สึกคึกเป็นพิเศษดังนั้นนะคะก็เลยเอางวงเนี่ยคว้ามาลัยดอกไม้เนี่ยโยนลงพื้นแล้วก็กระทืบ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 ต่อหน้าพระฤาษีเลยนะ ซึ่งทำให้พระฤาษีรู้สึกว่าแบบนี่แกฉันอุตส่าห์ถวายพวงมาลัยให้แกอย่างดีแกเอามาให้ช้างกระทืบเล่นเนี่ยนะฉันเคืองแค้นแสนสาหัสดังนั้นฉันจะสาปให้แกมีกำลังลดลงครึ่งหนึ่งแล้วกันซึ่งตรงนี้ก็อาจจะขัดกับตอนหลังนิดนึงที่บอกว่ากวนเกษียรสมุทรแล้วมีช้างเอราวัณออกมานะคะบางตำราก็เลยบอกว่าพระอินทร์เนี่ยเอาไปให้เมียคล้องคอเสร็จแล้วเมียเกิดเมาดอกไม้ขึ้นมาก็เลยทะเลาะกับฤาษีทุรวาสทำนองนี้ละกันค่ะ ซึ่งพระอินทร์เนี่ยมีหน้าที่ปกติก็คือรบกับพวกอสูรใช่ไหมต้องรบราฆ่าฟันกันตลอดเวลา แต่ว่าเมื่อพระอินทร์มีพลังลดน้อยลงเนี่ยก็ทำให้พ่ายแพ้อสูรทุกทีเลย รบกันทีไรก็แบบโอ๊ยแพ้อีกแล้วแพ้อีกแล้วแพ้อีกแล้วใช่ไหมทีนี้ทำยังไงพระอินทร์ก็เครียดเครียดเครียดทำไมฉันถึงทำหน้าที่ตัวเองไม่ได้ ก็เลยไปปรึกษาคนที่มีหน้าที่แก้ปัญหาทุกสิ่งอย่างบนจักรวาลนี้นะคะ ก็คือพระพรหมซึ่งพระพรหมเนี่ยก็ให้คำตอบแบบง่ายมากตามสไตล์พระพรหมเลย คือพระพรหมเนี่ยใช้วิธีแก้ปัญหาโดยการปัดบอกว่าอยากรู้อะไรก็ไปถามพระนารายณ์สิพระนารายณ์เป็นคนที่เก่งที่สุดแล้วเหล่าเทวดานะคะ ก็แห่กันไปไปหาพระนารายณ์แล้วก็ไปถามว่าพระนารายณ์เนี่ยโดนสาปมารบกับอสูรทีไรก็แพ้ทุกทีเลยทำยังไงดี ไม่สามารถสู้เขาได้เลยแม้แต่น้อยทำยังไง พระนารายณ์นะคะก็เลยแนะนำบอกว่าเอาแบบนี้มีวิธีแก้ให้นะ รับรองว่าหลังจากนี้จะชนะอสูรแล้ว แต่ว่าตอนนี้ต้องร่วมมือกับเราอสูรก่อน แต่สัญญานะแอบสัญญาจุๆอย่าไปบอกคนอื่นเขา เรารู้กันอยู่แค่นี้นะ ในหมู่เทวดาว่าหลังจากที่ร่วมมือกับอสูรแล้วอะเทวดาจะชนะอสูรอสูรจะไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการกระทำนี้เลย เหล่าเทวดาก็ตกลงค่ะแล้วก็เชื่อพระนารายณ์พระนารายณ์ก็บอกว่าเราจะต้องทำพิธีชื่อว่ากวนเกษียรสมุทรก็คือเกษียรสมุทรเนี่ยกสิระแปลว่าน้ำนมใช่ไหมเราจะต้องทำพิธีกวนทะเลน้ำนมให้กลายเป็นน้ำอมฤตแล้วก็ใครที่ดื่มน้ำอมฤตนี้เข้าไปเนี่ยจะทำให้เป็นอมตะสมัยก่อนเทวดาไม่เป็นอมตะฆ่าก็ตายนะหลังจากดื่มน้ำอมฤตเข้าไปค่ะถึงจะเป็นอมตะนะซึ่งการทำพิธีนะคะเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่มากต้องอาศัยพละกำลังของทั้งเทวดาและอสูรมารวมกันเวลาจะกวนอะไรสักอย่างก็ต้องเหมือนแบบมีไม้กวนก่อนมีทัพพีก่อนใช่ไหมเริ่มแรกนะคะเขาก็เลยเอาภูเขามันทระก็คือภูเขาลูกนั้นนั่นเองที่อยู่ข้างหลังที่เห็นเป็นแกนตรงเนี้ยคือภูเขามันทระนะเอามาปักลงไปในทะเลน้ำนมแล้วก็จะใช้เป็นที่กวนแต่ถ้าสมมติว่าปักภูเขาลงไปในทะเลภูเขามันก็ต้องแตะพื้นใช่ไหมพอแตะพื้นมันก็จะไม่หมุนมันก็จะกวนไม่ได้ก็เลยเกิดกูมารวตารขึ้นเห็นเต่าอยู่ใต้ฐานภูเขาไหมนั่นแหละค่ะก็คือพระนารายณ์เนี่ยอวตารลงมาเป็นเต่าแล้วก็เป็นเต่าที่หมอบอยู่ตรงพื้นทะเลใช่ไหมเสร็จแล้วเอาภูเขาวางบนกระดองทีนี้มันก็จะโค้งๆลื่นๆสามารถกวนไปกวนมาได้นะคะเท่านั้นยังไม่พอถ้าสมมติว่ามันลื่นอย่างเดียวเนี่ยภูเขามันอาจจะลื่นปลึดลงไปปลึดไปปลึดมาได้ก็เลยพระนารายณ์ก็เลยเสียสละตัวเองด้วยการขึ้นไปยืนเหยียบบนภูเขาอีกนะเพื่อที่จะให้กดภูเขาลงมาจะได้สามารถกวนได้ทีนี้วางไว้เฉยๆภูเขามันก็ไม่กวนตัวเองหรอกใช่ไหมจะต้องมีอะไรมาเป็นเชือกดึงเพื่อจะแบบปั่นเหมือนลูกข่างอะมีเชือกสองด้านแล้วก็ดึงปั่นไปปั่นมาซึ่งเชือกธรรมดาน่าจะทนพลังการดึงฉุดกระชากลากถูเพื่อกวนเกษียรสมุทรไม่ไหวนะคะดังนั้นก็เลยต้องใช้เชือกชนิดพิเศษก็คือพระยาวาสุกรีนั่นเองอ่ะเห็นนี่ไหมตรงนี้นี่ก็คือพญานาควาสุกรีนะคะใช้แทนเชือกสำหรับกวนเกษียรสมุทรนะทีนี้มีเชือกแล้วมีที่กวนอะไรเรียบร้อยขาดคนดึงนะคะนี่ก็คือสาเหตุที่เขาบอกว่าต้องร่วมมือกันระหว่างเทวดากับอสูรเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะต้องใช้พลังงานจำนวนมากเทวดาก็ขี้โกงอีกนะคะอยากรู้ไหมว่าเทวดาขี้โกงยังไงเราต้องเดินไปดูฝั่งหางพญานาคกันนี่นี่นี่เราต้องเดินไปดูตรงนี้จะเห็นว่ามีเทวดามากมายดึงอยู่หน้าตาดูเป็นเทวดาเทวดาเลยใช่ไหมแล้วหันกลับมาฝั่งหัวพญานาคมีอะไรปึ๊บ โอ้ ฝั่งหัวพญานาคเป็นอสูรค่ะเป็นเหล่าอสูรทั้งหลายที่โดนเกณฑ์มาช่วยกันดึงทีนี้การอยู่หัวกับหางต่างกันยังไงการอยู่ที่หางเนี่ยสบายเพราะว่าดึงดึงไปก็ไม่มีอะไรก็เหมือนดึงหางงูธรรมดาการอยู่ที่หัวเนี่ยเสียเปรียบยังไงก็คือลองนึกสภาพมีคนมากระชากตัวเราอะกระชากกระชากกระชากเราต้องมีการร้องแบบโอดโอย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 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพญานาคก็เหมือนการโดนกระชากตัวพอโดนกระชากตัวนะคะก็มีการโอดโอยออกมาเป็นพิษพญานาคใช่ไหมก็พ่นพ่นพ่นออกมาซึ่งแน่นอนว่าพวกเทวดา ไม่โดนอะไรเลยเหล่าอสูรก็รับพิษไปเต็มๆเลยอย่างไรก็ตามค่ะหลังจากที่เวลาผ่านไปแป๊บหนึ่งก็มีการเอาสมุนพงสมุนไพรอะไรโยนใส่น้ำไปนะแล้วการกวนเกษียรสมุทรก็สำเร็จในที่สุดก็เริ่มมีสิ่งของวิเศษต่างๆลอยขึ้นมาทีละชิ้นสองชิ้นเศษอย่างแรกที่ลอยขึ้นมานะคะก็ได้แก่พระลักษมีนั่นเองซึ่งพระนารายณ์เนี่ยรับไปเป็นเมียนะก็ถือว่าเป็นเทพีแห่งโชคลาภอะไรแบบนี้นะนอกจากนี้ก็ยังมีของวิเศษอีกมากมายที่ลอยขึ้นมาเช่นนางอัปสรโคสุรพีซึ่งเป็นโคที่แบบขออะไรก็ได้สารพัดนึกนอกจากนี้ก็ยังมีแบบพระจันทร์ม้าขาวดวงมณีอันนี้พระนารายณ์ก็เอาไปเองเอาไปติดที่อกตัวเองต้นปาริชาติรวมไปถึงของที่ไม่ดีอย่างเช่นไอพิษเป็นต้นซึ่งไอพิษนี่ก็แต่ละตำนานบอกไม่เหมือนกันบางตำนานก็บอกว่าพระอิศวรสงสารโลกมนุษย์ที่จะ โดนไอพิษจนพังพินาศไปก็เลยกลืนกินไอพิษนี้เข้าไปเองทำให้พระศอของพระองค์เนี่ยเป็นสีดำหรือว่าบางตำนานก็บอกว่าพวกงูทั้งหลายในโลกนี้ก็กินเข้าไปทำให้งูมีพิษถึงทุกวันนี้ก็แตกต่างกันไปนะคะจนถึงของที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือน้ำอมฤตนั่นเองก็มีหม้อน้ำอมฤตออกมาในที่สุดหลังจากที่กวนเกษียรสมุทรไปนานแสนนานนะคะพอน้ำอมฤตขึ้นมาเหล่าเทวดากับเหล่าอสูรก็พร้อมแล้วจะเข้าไปแย่งกันดื่มน้ำอมฤตใช่ไหมแต่ว่าตามที่พระนารายณ์สัญญาไว้ค่ะเหล่าอสูรจะไม่ได้ดื่มน้ำอมฤตพระนารายณ์ใช้วิธีแปลงร่างเป็นนางอัปสรโมหินีก็เหมือนตอนที่ไปล่อนนทกนั่นแหละก็เป็นร่างสาวน้อยอ้อนแอนอรชรของพระนารายณ์นะคะแปลงออกมาแล้วก็เดินไปหาเหล่าอสูรแล้วก็บอกว่าน้องเหงาจังเลยค่ะพี่ขาตอนนี้น้องอยากมีผัวนะคะแล้วก็บอกเหล่าอสูรว่าเฮ้ยเนี่ยมาเล่นเกมกันดีกว่าให้ทุกคนหลับตาไปไปเล่นเกมปิดตากันนะให้หลับตาหลับตาใครที่ลืมตามาคนสุดท้ายนะน้องเห็นปุ๊บน้องจะยอมเป็นเมียคนนั้นเหล่าอสูรนะคะเห็นสาวสวยมาเล่นเกมด้วยก็ทุกคนก็หลับตาโดยพร้อมเพรียงนางอัปสรโมหินีก็หยิบหม้อเอาน้ำอมฤตนะคะแล้วก็เหาะขึ้นสวรรค์ไปแล้วก็เอาไปแจกให้เหล่าเทวดากินครบทุกคนเลยฝั่งอสูรลืมตาขึ้นมาก็อ้าวน้ำอมฤตหายไปแล้วซึ่งตามตำนานตรงนี้บางคนก็จะเล่าเพิ่มเติมอีกว่ามีอสูรตนนึงเนี่ยฉลาดไม่โดนหลอกเหมือนตนอื่นก็คือราหูนั่นเองราหูเนี่ยนะคะแอบมากินน้ำอมฤตไปได้นิดนึงคือไม่สนใจนางโมหินีนั่นเองปรากฏว่ากำลังกินกินอยู่พระจันทร์เนี่ยไปฟ้องพระนารายณ์ว่าเฮ้ยราหูมันแอบมากินน้ำอมฤตแล้วท่านนะพระนารายณ์ก็เลยเอาจักรเนี่ยนะคะเขวี้ยงเข้าไปตัดตัวราหูขาดครึ่งเลยแต่ว่าด้วยความที่กินน้ำอมฤตลงไปแล้วเนี่ยทำให้ราหู ไม่ตายนะคะแล้วก็เป็นอมตะก็เลยเหลือครึ่งตัวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแล้วก็ทำให้ราหูเนี่ยเกลียดพระอาทิตย์กับพระจันทร์ก็เลยไล่งับไล่งับไปเรื่อยๆเป็นที่มาของราหูอมจันทร์นั่นเองค่ะนี่ก็จบแล้วนะคะสำหรับตำนานการกวนเกษียรสมุทรที่หลายคนขอมาอย่างเนิ่นนานถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ค่ะหลังจาก subscribe แล้วกดปุ่มกระดิ่งเล็กๆด้วยนะมันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเลยที่วิวอัพคลิปใหม่ค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสุดท้ายก็เห็นแต่หน้าตัวเองจะมายืนอัดหน้าไอ้รูปปั้นนี้ทำไมเนี่ยไม่เข้าใจตัวเองเลย ซะงั้นนะ อากาศดังจังเลยอ่ะ ทำไมต้องแย่งกันพูดด้วยอ่ะ บ่นเขาไปงั้นแหละสุดท้ายมันก็เป็น สนามบินนะนะเรามาแอบใช้รูปปั้นเขาถ่ายคลิปอะนะ มีใครใจดีบริจาคไหมไหมเนี่ย